สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้มาดูสถานการณ์ของ set นะครับ มาช้ากันนิดหนึ่งนะครับ บ่ายสองครึ่งนะครับ set นะครับ ช่วงนี้วิ่งบวกขึ้นมานะครับ set ตอนนี้บวกอย่างแรงเลยนะครับ บวกไป สิบสามจุดเจ็ดเก้า จุดนะครับ ราคาบวกอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย อ่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบหกจุดหกหนึ่ง จุดนะครับ นะครับ เราก็ต้องอ่านดีๆนะครับ <laughs> ดูตาให้มันชัดๆนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบหกจุดหกหนึ่ง จุดนะครับ ส่วนตลาด เอ็ม เอ ไอ ก็บวกไป สามจุดห้า จุดนะครับ เขียวเหมือนกันนะครับ ราคาที่ สองร้อยหก สองร้อยสี่สิบหกจุดหกเก้า จุดนะครับ ไปดู set หน่อยครับว่าเขาจะเป็นยังไงวันนี้วันอังคารนะครับ set นั้นจะมีโอกาส sideway up ขึ้นไปอย่างไรนะครับ เราต้องมาดูนะครับ จากทิศทางนี้จะเห็นว่าราคาของเขาค่อยๆบวกขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ จากทิศทางก็จะเห็นว่าอาอาทิตย์นี้นะครับมีโอกาสที่จะบวกขึ้นไป แล้วก็การบีบตัวเข้ามาหากันของ Bollinger Band นะครับ บีบเข้ามาหากันแล้วก็แยกออกจากกันนะครับ คือเขาบีบเข้ามาหากันทำเส้นคอร์ดเข้ามาแล้วก็ราคาก็จะพุ่งขึ้นมานะครับ โอกาสที่ก็จะพุ่งต่อไปนั้นที่เส้น linear regression ตัวสูงสุดนี้นะครับ ที่ราคาสูงสุดของเขาก็คือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสาม นะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสาม นะครับ อ่าไม่อ่าคือของเดิมนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นของใหม่มันจะเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะครับ จุดสูงสุดของเขานะครับ คือถ้าดูค่าดูแนวรับเดิมๆของตัว set นะครับ ตอนนี้ล่าสุดอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบหก นะครับ แต่ต่อไปนะครับ ราคาจะค่อยๆขึ้นไปที่เส้นสองร้อยวันนะครับ มีเป้าหมายอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเก้า บาท อันนี้คือเราดูไปล่วงหน้าแล้วนะครับ คือทำไมมันเป็นขาขึ้นก็เพราะว่า เอ็ม เอ ซี ดี ยังคงชี้ขึ้น อาร์ เอส ไอ พุ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ โอ บี วี ยืนขึ้นแม้ว่า วอลลุ่มจะไม่ใช่ก็ตามนะครับ คือถ้าถ้าเราเห็น indicator สามตัวจาก สี่ ตัวเป็นขาขึ้น แล้วก็จาก ห้า ตัวตัวนี้ด้วยเป็นแนวโน้มขาขึ้น เพราะฉะนั้นราคายังคงจะต้องพุ่งขึ้นไปนะครับ ในเร็วนี้คงจะไม่มีข่าวใดเลวร้ายมากกว่าข่าวปัจจุบันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเขาสามารถฝ่าฟันราคาพุ่งขึ้นมาได้ ยังคงจะพุ่งขึ้นต่อไปนะครับ นี่คือแนวโน้มที่เราให้ท่านนักลงทุนได้ลองพิจารณาดู แต่อย่าเพิ่งเชื่อเราทั้งหมดนะครับ จนกว่าท่านจะใช้สติ แล้วก็การพิจารณาด้วยตัวท่านเองก่อนนะครับ อันนี้เราเล่าให้ท่านฟังแบบนี้นะครับ เสร็จแล้ววันนี้เราก็จะมาดู ห้า หุ้นนะครับที่อยู่ใน Most Active Volume นะครับตัวแรกนะครับก็คือ ที ที บี นะครับ ที ที บี วันนี้ลดลงไป ศูนย์จุดศูนย์สอง สตางค์นะครับแล้วก็ราคาอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดแปดแปด นะครับราคาวิ่งขึ้นวิ่งลงนะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดแปด กับ หนึ่งจุดแปดเจ็ด นะครับ แล้วมันจะเป็นยังไงล่ะครับทีนี้ถ้ามันเป็นอย่างนี้นะครับ เราต้องมาดูกันก่อนนะครับว่า สาม เดือนที่ผ่านมานั้น ที ที บี นั้นก็ลบไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง เดือนที่ผ่านมาลบไปอีก สามเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง วีคที่ผ่านมาลบไป ศูนย์จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ นี่นะครับ เป็นแนวแนวลบนะครับ แล้วก็มี พี อี อยู่ที่ แปดจุดหกแปด เท่า แล้วก็มีอยู่ที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ มี อี พี เอส อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า สตางค์ แล้วก็เคยมีการปันผลที่ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด สตางค์ แบบนี้เราจะทำยังไงดี เราจะคิดยังไงดีนะครับ ไปดูจังหวะการคิดและแนะนำนะครับว่า แนวโน้มของเขานั้นถ้าตอนนี้นะครับ ถ้าเขาสามารถยืนอยู่บนเส้น สองร้อย วัน โดยปกติได้ ตอนนี้ราคาเท่าเส้น สองร้อย วันนะครับ ราคาของ ของของเซ็ตวันนี้นะครับ เป็นโดจิ ซึ่งกำลังตัดสินใจว่าจะวิ่งขึ้นหรือจะวิ่งลงนะครับ การมันเป็นโดจิ เพราะนั้นตอนนี้ราคามันอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดแปด บาทนะครับ ก็คือเส้น สองร้อย วันนี้เองนะครับ หนึ่งจุดแปดแปด บาท ก็คือเส้น สองร้อย วัน นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าราคาต่ำกว่าเส้น สองร้อย วัน มันก็จะลงมาทางนี้นะครับ ก็ถือว่ามันเป็นจังหวะขาลงนะครับ มันก็จะ ขึ้นสุดแล้วก็ลงสุดนะครับ เป็นไปตาม การเคลื่อนที่ขึ้นลงของราคานะครับ แต่ถ้ามันดีดกลับขึ้นไปนะครับ มันมีโอกาสน้อยมากนะครับ แต่ถ้ามันแข็งขันแล้วก็ดีดกลับขึ้นไปก็จะไปที่จุดสูงสุด นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าเราดูตรงนี้นะครับ จะเห็นว่า volume เนี่ยมีมาเข้ามาเยอะนะครับ มี volume สีเขียวเข้ามาที่ สองร้อยแปดสิบเอ็ดจุดสี่หนึ่ง million นะครับ แต่ว่า เอ็ม เอ ซี ดี นั้นยังคง sideway ไปทางด้านข้างนะครับ อยู่ต่ำกว่าเส้น zero นะครับ แล้วก็อยู่ประมาณเส้น Signal นะครับ ส่วน อาร์ เอส ไอ นั้นชี้ลงนะครับ อาร์ เอส ไอ ชี้ลงอยู่ที่ สี่สิบสอง นะครับ แสดงว่าโอกาสที่จะลงนั้นมีสูงนะครับ แล้วก็ โอ วี Sideway Down นะครับ สองตัวที่เขาชี้ลง หรือว่า สาม ตัวที่มันยังไม่ขึ้นนะครับ สี่ ตัวที่มันยังไม่ขึ้นนะครับ มีตัวเดียวที่มันขึ้นก็คือตัว volume นะครับ มีตัวนี้ตัวเดียวนะครับ นอกนั้นเป็นจังหวะขาลงนะครับ ตัวที่หนึ่งนะครับ มี Parabolic เอส เอ ตัวที่สอง มี เอ็ม เอ ซี ดี ตัวที่สามเป็น อาร์ เอส ไอ ตัวที่สี่เป็น โอ พี วี เห็นเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ เป็นจังหวะขาลง นั่นหมายความว่าราคาของตัว ที ที บี จะค่อยๆย่อลงมาแบบนี้ เพราะนั้น แนะนำตอนนี้ว่าท่านควร stop loss หรือตัดกำไรหรือตัดการขาดทุนที่ หนึ่งจุดแปดแปด บาท นะครับ หนึ่งจุดแปดแปด นะครับ ถ้า ก็คือว่าถ้าต่ำหรือถ้าขึ้นมากกว่านี้หรือต่ำกว่านี้จะไม่การคัดตัด cut loss นะครับ ต้อง cut loss ที่ หนึ่งจุดแปดแปด ให้ได้แล้วกันนะครับ ก็แนะนำไว้ท่านประมาณนี้นะครับ ลองพิจารณาดูนะครับ แต่ว่าวันนี้ set บวกขึ้นไปนะครับ มันอาจจะพุ่งขึ้นไปได้ แต่ว่า ถ้า set ขนาดบวกมันยังติดลบนะครับ นั่นแสดงว่าท่านจะต้อง cut loss นะครับ มาที่ตัวที่ สอง คือ BWG นะครับ BWG วันนี้บวกขึ้นไป ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง สตางค์นะครับ ราคามันอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งสองหนึ่ง บาทนะครับ เนื่องจากว่า สาม เดือนที่ผ่านมาเขาก็ลบไป สี่เปอร์เซ็นต์แต่ว่า หนึ่ง อาทิตย์กับ หนึ่ง เดือนที่ผ่านมาไม่บวกไม่ลบนะครับ พี อี อยู่ที่แปด อยู่ที่ เก้าจุดเจ็ดหก เท่านะครับ ยิวไม่มี ดี พี เอส ดี พี เอส มีอยู่ ศูนย์จุดเจ็ดสอง แล้วก็ ดี พี เอส ไม่มีนะครับ แล้วก็มี อี พี เอส อยู่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ก็คือเอาง่ายๆว่าไม่มีนั่นเองนะครับ สรุปมี พี อี อยู่ที่ เก้าจุดเจ็ดหก เท่านั้นเองนะครับ ไปดูจังหวะกราฟของ BWG นะครับ ดูเหมือนว่าราคาพุ่งบวกนะครับ ไม่ไม่ได้พุ่งบวกอะไรครับ พอดีว่า เป็นแนวโน้มนะครับว่า วันนี้ติดลบนะครับ เป็นติดลบสีแดง ทั้งที่ ราคาของตัว ของ Bollinger Band กำลังบีบเข้ามาหากันนะครับ แสดงว่าเร็วๆนี้ราคาจะพุ่งขึ้นไปนะครับ แล้วก็มี Parabolic สาร์ รองรับเป็นวันแรก แล้วก็มี volume เข้าเยอะนะครับ สรุปตัวนี้จะเป็นยังไงครับ ราคาจะพุ่งขึ้นนะครับ เพราะว่าอะไรครับ มี volume นะครับ แล้วก็แม้ว่า เอ็ม เอ ซี ดี Sideway ด้านข้าง อาร์ เอส ไอ Sideway ออกด้านข้าง โอ บี วี Sideway ด้านข้าง เอาแล้วอย่างนี้เราจะทำยังไงดี เราต้องเชื่อตัวนี้นะครับ ตัว ตัว Parabolic สาร์ เพราะว่า Parabolic สาร์ มารองรับอยู่ด้านล่างนะครับ รองรับราคาด้านล่างแสดงว่าราคาจะต้อง sideway up ขึ้นไป เพราะฉะนั้นจับตาดูตัวนี้ให้ดีนะครับ BWG นะครับ โอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปมีสูง และจะไปที่เท่าไหร่ครับ ตอนนี้ราคาแนวรับที่ ศูนย์จุดสองหนึ่ง นะครับ ราคาจะมีโอกาสขึ้นไปทดสอบแถว เส้น เส้นด้านบนของกรอบ Linear Regression ประมาณ ศูนย์จุดสองสาม ศูนย์จุดสองห้า นะครับ แต่โอกาสของเขาจะค่อยๆ sideway ขึ้นไปชนเส้นสองร้อยวัน ในอีกประมาณเดือนหนึ่งหรือ สอง เดือนข้างหน้านะครับ ถ้าเกิดเขาสามารถ มีความสามารถขนาดนั้นนะครับ โอกาสจะไปชนเส้นสองร้อยวันไปทดสอบแนวต้านสำคัญนะครับ ดังนั้นตัวนี้จับตาดูแล้วก็เก็งกำไรได้ในอนาคตนะครับ ลองพิจารณาดูนะครับ ตัวที่ สอง ผ่านไป ตัวที่ สาม มา True นะครับ True วันนี้บวกขึ้นไป ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ สตางค์นะครับ ราคามาอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสองศูนย์ บาทนะครับ โดย สาม เดือนที่ผ่านมา True ก็ลบไป ห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง เดือนที่ผ่านมาก็ลบไป หกเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง week ที่ผ่านมาลบไปอีก ศูนย์จุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ ยังคง sideway down นะครับ พี อี ไม่มี ยิว ไม่มี ดี พี เอส ไม่มี มี อี พี เอส บวกอยู่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า สตางค์นะครับ นี่คือกำไรสุทธินะครับ แล้วก็ไปดูจังหวะกราฟของ True นะครับ ดูเหมือนว่าราคา ยืนอยู่เหนือกึ่งกลาง Bollinger Band นะครับ เป็นโอกาสอันดีที่ราคาจะพุ่งขึ้นไป แล้วก็มี Parabolic สาร์ รองรับอยู่ด้านล่างนะครับ ตัวนี้จังหวะของเขาก็คือ สูงสุดนะครับลงมาต่ำสุดต่ำสุดก็จะกลับขึ้นไปที่สูงสุด เพราะฉะนั้นเก็งกำไรได้ต่อไปนะครับ True นะครับตัวสำคัญที่ต้องผ่านพ้นไปได้คือเส้นสองร้อยวันนะครับ ถ้าเขาสามารถผ่านพ้นเส้นสองร้อยวันไปได้ ราคาจะไปที่เส้นสูงสุดของกรอบ linear regression นั่นเองนะครับ ตอนนี้แนวรับอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสองศูนย์ นะครับ ส่วนแนวต้านสำคัญอยู่ที่เส้นสองร้อยวันก็คือ สิบเอ็ดจุดหกแปด บาทนั่นเองนะครับ ส่วนถ้าเกิดท่านจะ cut loss นะครับ ก็ ยังคงปล่อยเขาทำเก็งกำไรต่อไปนะครับ ส่วนจะ cut loss ก็อยู่ที่เส้น Bollinger Band ด้านล่างประมาณ สิบ บาท ยี่สิบห้า สตางค์นะครับ ตอนนี้มี volume เข้าเยอะนะครับ volume เข้านะครับ มี volume เข้าที่ หนึ่งร้อยสิบสี่จุด สามศูนย์ million นะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ยืนเหนือเส้นสัญญาณนะครับ เป็นจังหวะขาขึ้น อาร์ เอส ไอ Sideway ถึง Sideway ไปทางด้านข้างอยู่ที่ สี่สิบเจ็ด นะครับ แล้วก็ โอ วี วี Sideway ขึ้นไป มีแนวโน้มหรือมี indicator เป็นขาขึ้นมี หนึ่ง มี สอง มี สาม มี สี่ และมี ห้า ถือว่าเป็นจังหวะขาขึ้น ซึ่งสามารถเก็งกำไรได้ นี่เราชี้ชัดแบบนี้นะครับ ถัดมานะครับ ตัวที่ สี่ ก็คือ ตัวที่ สี่ ก็คือ เอ ดับเบิลยู ซี นะครับ เอ ดับเบิลยู ซี วันนี้บวกขึ้นไป ศูนย์จุดศูนย์เก้า สตางค์ ราคาอยู่ที่ สอง บาท สอง สตางค์นะครับ ศูนย์จุดสอง บาท ศูนย์จุดสอง สตางค์นั่นเองนะครับ สาม เดือนที่ผ่านมาเขาก็ลบไป เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่ง หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาบวกขึ้นมา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง week ที่ผ่านมาก็อ่าหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาก็บวกขึ้นมา สี่เปอร์เซ็นต์ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาบวกขึ้นมา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ พี อี อยู่ที่ เก้าจุดเก้าสี่ เท่านะครับ มี yield ที่ สามจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ มี อี พี เอส ที่ ศูนย์จุดศูนย์หก สตางค์ แล้วเคยมีการปันผลที่ ศูนย์จุดศูนย์แปด สตางค์นะครับ นี่คือ เอ ดับเบิลยู ซี นะครับ ไปดูจังหวะของเขายังคง sideway ขึ้นมาและยืนเหนือเส้นอ่า linear regression ตอนนี้คือสามารถทะลุเส้น linear regression ขึ้นมา แล้วเขาจะค่อยๆพลิกเส้นดึงเส้น linear regression ให้ sideway up ขึ้นไป โดยการ sideway ออกด้านข้างถึง sideway up ขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้นะครับถ้า ยังกัดฟันแล้วอดทนต่อไปราคาจะค่อย sideway ขึ้นไปนะครับ ตอนนี้แนวแนวรับอยู่ที่ สองจุดศูนย์สอง นะครับ ราคาจะค่อย sideway ออกด้านข้างถึง sideway up ขึ้นไปนะครับ ขึ้นไปที่แนวต้านสำคัญคือ สองจุดเก้าหนึ่ง สตางค์นั่นเองนะครับ ถ้าท่านอดทนถึงอีก สอง เดือนข้างหน้านะครับ โดย volume เข้านะครับ volume เข้าเป็นแท่งเทียนสีเขียวที่ เก้าสิบสี่จุดแปดสอง million นะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ชี้ขึ้นนะครับ เป็นเป็นจังหวะขาขึ้น อาร์ เอส ไอ ชี้ขึ้นอยู่ที่ หกสิบสอง แล้วก็ โอ วี วี Sideway up ขึ้นไป มี indicator เป็นขาขึ้น มี หนึ่ง มี สอง มี สาม มี สี่ มี ห้า ถือว่าเป็นจังหวะขาขึ้น เพราะฉะนั้นเก็งกำไรได้ต่อไปนะครับ มี indicator ตั้ง ห้า ตัวนะครับ ถัดมาตัวสุดท้ายของวันนี้ก็คือตัวโมโนนะครับโมโนวันนี้ไม่บวกไม่ลบนะครับราคาแข็งอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดหก สตางค์นะครับแสดงว่าเร็วๆนี้จะพุ่งขึ้นไปนะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าสามเดือนที่ผ่านมาเขาบวกไป สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาบวกไป สี่เปอร์เซ็นต์ หนึ่ง week ที่ผ่านมาบวกไปอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ พี อี ไม่มี yield ไม่มี ดี พี เอส ไม่มี อี พี เอส ก็ไม่มีเพราะนั้นไปดูกราฟกันนะครับ กราฟบอกว่าวันนี้เป็นวันแรกที่ราคาของ Parabolic ส เอ อาร์ มาอยู่ด้านล่างนะครับเป็นวันแรกนะครับ เมื่อราคา Parabolic ส เอ อาร์ มาอยู่ด้านล่างแล้วอยู่ต่ำกว่าราคาเพราะนั้นราคาเลือกข้างขาขึ้น ราคาถัดไปจะพุ่งขึ้นไปนะครับ จะเป็นขาขึ้นทั้งสิ้นนะครับ จะเป็นขาขึ้นทั้งสิ้นนะครับ แสดงว่านะครับตอนนี้ถ้าเกิดถ้าท่านจะเข้าช้อนราคาช้อนปัจจุบันคือราคาช้อนซื้อคือที่ อ่ะ หนึ่งจุดหนึ่งจุดเจ็ดหก บาทนะครับ ราคาช้อนซื้อที่ตรงนี้นะครับ ท่านต้องเข้าช้อนซื้อที่ตรงนี้เพราะถัดไปราคาจะค่อย sideway ขึ้นไป ไปสูงสุดที่กรอบ linear regression ที่ สองบาทสี่สิบ สตางค์นั่นเองนะครับแม้ว่า volume volume วันนี้เป็น volume สีแดงนะครับมี volume เพียง แปดสิบหกจุดเก้าสาม million แต่ว่า เอ็ม เอ ซี ดี ยืนอยู่เหนือเส้น zero นะครับ ยืนอยู่เหนือเส้น Signal ด้วยเพราะฉะนั้นราคาพุ่งขึ้นไป อาร์ เอส ไอ Sideway ด้านข้าง อยู่ที่ ห้าสิบสี่ นะครับถือว่าเป็นจังหวะขาขึ้น โอ วี ก็ Sideway ด้านข้างเพราะฉะนั้น indicator ชี้ชัดว่าจะมีโอกาสราคาพุ่งขึ้นไปก็มี หนึ่ง มี สอง มี สาม มี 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 สี่ อ่ามี สี่ ตัวครับ มี สี่ indicator นะครับ แต่ว่าตัวที่ ไม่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 ชี้หรือว่าไม่มี ไม่บอกว่าจะขึ้นก็คือตัว volume นั่นเอง เพราะฉะนั้นนะครับราคา หนึ่ง สอง สอง สาม สี่ บอกว่าเป็นขาขึ้น เพราะนั้นต้องเข้าเก็งกำไรเอาไว้ในตอนนี้นะครับจะค่อย sideway ขึ้นไป กรอบเป็นกรอบเป็นจังหวะนั่นเองนะครับเพราะนั้น อยู่ที่ท่านนักลงทุนจะพิจารณานะครับเราบอกแล้วว่ามี indicator สี่ตัวช่วยกำหนดว่าเป็นจังหวะขาขึ้นท่านก็โปรด รับไว้แล้วก็ลองพิจารณาว่าจะทำกำไรกับท่านนักลงทุนได้หรือเปล่านะครับเราก็เล่าให้ท่านฟังแบบนี้หวังว่าท่านจะเข้าใจแล้วก็ใช้ให้เป็นประโยชน์นะครับท่านนักลงทุนที่เคารพครับ กรุณากดแชร์กดถูกใจกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็ขอบพระคุณทุกท่านที่กรุณาสมัครสมาชิกเข้ามาด้วยความเคารพไว้พบกันในคลิปถัดไปสวัสดีครับ